สวัสดีค่ะ ป้าเฮ็ดกับข้าวแต่แซ่บไปกินค่ะ
เฮ็ดเมนูหยังครับมื้อนี้ครับผม
เมนูแกงป่าใส่มะเขือค่ะ หมูป่า นี่ เนี่ย บ้านเฮาแซ่บ
หมูป่า
หมูป่าใส่มะเขือ ใส่พริกแกง แล้วใส่กะปิ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ป๊าด สีสันเป็นตากินแฮงครับผม
เนี่ยค่ะ
นี่น่าจะเป็นขั้นตอนที่ใกล้จะแล้วล่ะแม่นบ่ครับ
ค่ะ ใกล้จะแล้วแล้วค่ะ เอามะเขือลง แล้วก็เนี่ย ตอนสุดท้ายเอาใบกะเพราลงค่ะ กับไอ้ใบมะกรูดจะได้หอม
โอ้ เป็นหยังเราต้องใส่สุดท้ายครับ พวกใบแนวนั้น
มันจะได้หอม
เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ก่อนไปปุ๊บ มันจะโดนความร้อน
ความร้อนมันจะออกขม ทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง ไม่ต้องมะเขือไม่ต้องให้สุกมากค่ะ มันจะดังกรุบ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 
มันเป็นสูตรเป็นศาสตร์ทางอาหารนะครับ เพราะว่า
จ้า
บางของบางอย่างมันต้องใส่ตามขั้นตอนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ลัดขั้นตอนไป กลิ่นหรือรสชาติมันก็จะผิดเพี้ยนไปนะครับ เบิ่งก่อนเลยครับ โอ้โห น่ารับประทานมากเลย เอา แม่ครัวคือย่างหนีบ่เนี่ย
เอาแม่ครัวว่า แม่ครัวมีลูกน้อยค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
น้องทันค่ะ
น้องธันวาค่ะ
อ๋อ หนาว อ๋อ อู้ หนาวแฮง หนาวแฮง
หนาว หนาว หนาว
อู้ แม่ไม่ใส่หมวกให้หน่อย หนาว หนาวเนาะ
หมวกอยู่นี่ หมวกอยู่นี่ นี่ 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 หนาว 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 หนาวค่ะ
แต่มีรู้หลาย มื้อนี้มีรู้หลาย ถ่ายโลด สับปลาร้า ตำพริกเผา
ครับ
ส่งรายการเลย
วันนี้มีหลายเมนูนะครับท่านผู้ชม นี่คือโฉมหน้าแม่ครัวสุดสวยนะครับ
ที่เตรียมของค่ะ จะสับปลาร้าค่ะ
โอ้ ดูเลยครับ อันนี้คือปลาร้าครับ ปลาแดกครับผม
ปลาแดก แล้วก็มีเกลือ มีข่า มีหัวหอมขั่ว
ปลาแดกอันนี้จะเตรียมมาทำปลาร้าสับ แม่นบ่ครับ
ครับ
หรือว่าเรียกว่าแจ่วบองแม่นบ่ครับ
แจ่วบอง
โอ้ ของแซ่บเด้ครับ พี่น้อง เดี๋ยวต้องติดตามเมนูแจ่วบองแล้วต่อไป เอา ทำไมมีมะเขือเหลืองอ่ะ
มะเขือหืนค่ะ มะเขือคืนบ้านอีสานเฮา
โอ้ เรียกว่ามะเขือคืน
เออ
แล้วที่มันขนๆ เขาเรียกว่ามะเขืออะไร
มะเขืออึ อันนี้มะเขือคืน
โอ้ มะเขือคืนครับ
แล้วก็กินกับสับปลาแดก แล้วก็แกงไส้เนื้อ
โอ้
เมนูสิมีเนื้ออยู่ค่ะ เนื้อนี้ แล้วก็แกงไส้เนื้อ เนี่ย เนื้อ พดเนื้อแซ่ที่พี่ค่ะ แข็งค่ะ
อ๋ออันนี้คือเนื้อแซนป่ะครับ
จ้าเนื้อแซ่แล้ว
เนื้อแซ่ออกมาจากฟิต
มาแกงใส่มะเขือ
โอ้โห วันนี้มีหลายเมนูมากเลยครับท่านผู้ชมครับผม
สุกพอประมาณแล้ว
โอ้โหใส่ไปแล้วครับใส่ไปแล้วอันนี้คือ
เออ
กะเพราครับ เพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นครับ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม เขาโคเล
โคลีก่อน
หมูป่า
หมูปลามะเขือแค่นี้ได้กินแล้วนะกรุบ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 อร่อย
เราต้องปล่อยให้มันดำไหมมะเขือ
ไม่ดำค่ะไม่ดำค่ะ
หรือว่ายกออกมาเดี๋ยวมันจะสุกไปเอง
สุกเลยค่ะชิมดูสิอ้าว
โอ้ ลวกปากแม่ลวกปากว่ะ
มันลวกดอก
โอ้ยแซ่บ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  โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บล่ะ
เนี่ยเนี่ย
โอ้ยแซ่บครับพี่น้องครับแซ่บแซ่บแซ่บ
เนี่ย
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
แซ่บแห้ง โอเค เนาะกินเลยลูก เมนูแม่เนี่ย
ดูดิครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเมนูหมูป่าเมนูแรก เมนูต่อไปคืออุ่นแกงหน่อไม้ครับผม <laughs> คืออุ่นแกงหน่อไม้ครับผมโอ้ อันนั้นคือเตาเก่านะครับท่านผู้ชมเตาใหม่ก็ซื้อมาเห็นไหม เตาใหม่ซื้อมาเป็นฐานมาตั้งเฉยๆนะครับไม่ได้ใช้นะครับผม
นี่ เดี๋ยวก็ใช้
เตาเก่าใช้ดีมากเลยมันแตกแล้วก็ยังเอาลวดมาเคียนไว้อยู่
<laughs> เดี๋ยวว่าจะใส่แบบไอเพื่อนลูก
<laughs>
เพราะว่าแม่เขา
ดูครับ
ขี้เดียว
อันนี้อร่อยมากนะครับผม อร่อยจนแบบไม่ยอมให้มันเสียนะครับผมต้องกินให้มันหมด เดี๋ยวต่อไปก็จะอุ่น ต้มไก่พร้อมครับ มันอร่อยมากเลย
ต้มไก่เทใส่หม้อได้น้อยๆเนี่ยจะได้
เทใส่หม้อน้อยๆจะดูเต็มๆนะครับทีนี้นั่นว่าแล้วเต็มมิลีครับผม
นี่ เดี๋ยวไปจะล้างตาได้ยังว่าหันบักอันนี้ไม่ใช่แม่บอกได้ท่านมันเป็น
อ๋อ บอกนิทานกันเลยเอาตอนนี้
ไอ้เจี๊ยบมึงบอกผัวแม่กับเขา
เอาพูดนิทานก็ได้เอา
เจี๊ยบเว้ย
เร็ว
บอกผัวแม่กับเขาไหมลูก
เอานิทานสักเรื่องหนึ่งก็ได้เอาท่านผู้ชมรอฟังอยู่
บอกฟังเลยบ่ได้ว่าจ้าท่านได้กินท่านได้เมาเราค่ะว่าบ่ออกค่ะ
เอามันหมดแล้วเหรอที่เขียวน่ะ
เบิดแล้วค่ะเห็นไปพ่อจะไม่พ่อได้อยู่ค่ะ
อ่ะรอแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมครับผม
จ้ากำลังจะไป
นี่ครับนี่ครับนักเลงครับนักเลงขาลูกเคยครับ ร่างถือตะกร้ายางไปแล้วครับ
เป็นพ่อ
นี่ครับโอ้โห
มึงระวังเขาดีๆมึงระวังเขาดีๆเถอะ
บ่จ้าเสียงดังขนาดเลยครับ
เออ
นั่นนั่น โอ้โห
ระวังเขาดีๆเห็นมึงกินเหล้าสัก3-4
โอ้
ขวดก่อนมึงตายแน่แน่
ฟอนเลยครับ3-4 ขวดที่ฟอนเลยครับ <laughs> ถือไม่นี่บ่มีว่างครับผม ตัดหลายปานนั้นครับ
มึงไปไกลๆแล้วสิไปไทยก็ไปไปเฮ็ดกับเขาก็หน้าหมดไป
เดี๋ยวผมต้องไปหาแนวมาขึ้นคู่กันครับท่านผู้ชมแป๊บนึง มาเลยสัญญาแล้วนิทานต้องเป็นนิทาน
นิทานแบบไหนละบาดเนี่ย
เอานิทานกล่อมก็ได้เอานิทานหยังก็ได้
เรื่องนี้ยัง
เรื่องหยังก็ได้เอา
โอ้ยบ่เอาดอกเว้ย
เอาขี่โกงละบัดนี่
ว่าไม่ทันได้โกง
เอา
โอ้ยใหญ่เบานิทานเถอะ
มาเลยเรื่องอะไรก็ได้นิทานเรื่องนึง
บ่
เรื่องนึงพอ
บ่
เอา
ไม่เรื่องบ่
เอา
เฮ็ดกับข้าวก่อนค่ะคอยฟังนิทานเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาสั่น
เดี๋ยวก่อนยังเว้าบ่ทันได้ออก
บักพริกหยังล่ะคือหน่วยใหญ่แต่สั่น
โอ้พริกสวนจ้า
บักพริกสวน <laughs> โอ้ยบ่แม่นครับมันซื้อพันธุ์สวนซั่นบ่
โอ้ จังไรบักพริกอิหยังกับบักพริกสวนนี่แหละมาจากสวนเนาะ
<laughs> แม่น
เขาเรียกบักพริกหยวก
โอ้บักพริกหยวกเออก็ว่าแหน่บักพริก
บ่เผ็ดค่ะกินแซ่บตำน้ำพริก คุยกินคือป่นเนี่ย
บอกแล้วว่าพริกสวน
ซื้อมาจากพริกหยวกแต่มาจากสวนลูก เนี่ย ลอกแล้วก็ตำใส่เนี่ยตำใส่นี่ใส่น้ำปลาร้า บีบ
ต้นหอม
บีบมะนาวใส่จักหน่อย แซ่บ ข้าวเหนียวตุ้ยข้าวเจ้าก็ได้
โอ้มัน เหมาะสำหรับกินกับข้าวเหนียวใช่ไหมเข้ากันเลย
เข้ากันเลย
เดี๋ยวมารอดูนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กำลังปิ้งอยู่
รักปี้อยู่
เดี๋ยวมาคอยดูว่า จะเป็นยังไง
ทำด้วยพริกหมูค่ะ ก็พริก แก้วแล้วก็พริกใหญ่
โอ้อันนี้พริกเตรียมไว้คั่ว
เตรียมไว้คั่วแล้วก็ทำด้วยพริกหมู
พริกนี้คือห้ามกินเล่น
ห้ามกินเล่นค่ะไม่เผ็ด
เอาแม่กำลังเฮ็ดหยังนั่น
โอ้นี่พริกเผาจ้าพริกเผาหมู หอม
กำลังแกะหอมนะครับ เตรียมทำ น้ำพริกเผาหมู โอ้หลายเมนูขนาดเลย เป็นเมนูที่แซ่บครับพวกน้ำพริกแจ่วนี่แซ่บขนาด
จ้า จ้า สำหรับ
ฝีมือแม่นก
คนกินแจ่วค่ะใคร ต้องการก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะ
นานมีการขายเกิดขึ้นแล้ว
ส่งได้ค่ะส่งได้แซ่บบ่แซ่บบ่เอาตังค่ะ
ไม่มีการการันตีพร้อม สั่งแนวใดล่ะครับ
สั่งได้ YouTube อยู่ไลน์ถ้าแบบไหนก็ได้ค่ะ
เอาก็ให้เบอร์โทรนี่ติล่ะ
โอ้0896136427 ค่ะ
โอ้เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้เด้อครับผู้ใดอยาก ได้น้ำพริกน้ำจิ้มน้ำแจ่ว
น้ำแก้วน้ำจิ้มพริกอ้อ พริกเผาปลาร้าสับค่ะแม่นก เนเบอร์ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าโอ้ น้ำพริก แม่นกเป็นแนวใดครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้เบิ่งว่าเป็นแนวใดหนอ
ค่ะ
ติดตามตอนต่อไปครับ
พริกเผาไปฝากน้องสักก่อน
นี่ครับ ทุกคน พริกหยวกครับผมได้ กลับทางมาแล้ว อีกหน่อยเราก็เอามาตำแม่นบ่แม่
แม่ลอกออกแล้วก็ตำ
อีกนิดนึงเราก็เอามาลอกออกมาตำนี่แหละครับเป็นน้ำพริก ตำใส่กับต้นหอมนี่แหละเดี๋ยวมันหาเบิ่งว่าหน้าตาสิเป็นแนวใด สำหรับผู้ใดที่เคยกินเมนูแนวนี้ก็จะรู้ครับว่ามันแซ่บครับ เมนูบ้านๆกินบ่เบื่อง่ายครับ เรามาเบิ่งกันเลยนะครับเด้อ ในระหว่างที่รอน้ำพริกครับผมพามาเบิ่งครับ ฟาร์มเห็ดน้อยๆครับ มีไว้กินเองครับนี่ เห็นไหมครับเห็ดกำลังออกเห็ดนี่จะออกเกือบทุกมื้อนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เห็ด อันนี้คือเห็ดอะไรแม่
ฮะ
เห็ดปูฐานเหรอ
เออ
เขามีสำหรับไปกินในครัวเรือนครับมีซ้ำนี่ครับใส่สั้นไว้ เขากะ อ้อมผามันแนวนี้ครับรดน้ำคู่มือ
อ้าว
มันก็ออกครับ
อีหนูสิไปอ่ะ
ออกอยู่คู่มือคือกันครับ
กรุงเทพตอนไหนล่ะลูก ไม่ขัดไปได้ไปเวียนแทนประมาณไปยกไอ้โซ่ไฟพอได้สะดอก
นี่
กินข้าวกันเลยลูก
เอาดูสิครับท่านผู้ชม
ข้าวเหนียวก็มีนะข้าวเจ้า
ไม่มันได้ครบแล้วล่ะตัวเองเห็นแล้วขอบคุณละ
ดูสิครับท่านผู้ชม
อุ๊ยตาย
พอเจอกล้องหน่อยก็ทำเป็นทำเวียกนะครับโอ้โห
ไปแต่งสวยก่อนเถอะจะได้สู้กล้อง
ดูดิครับ กล้องก็ตามแต่หันหลังให้หันข้างให้อย่างเดียวครับโอ้โห
แม่ครัวค่ะ
แม่ครัวแบบไม่ยอมเผยโฉมหน้าสักทีนะครับ
หน้าสวยกลัวผัวเก่าเห็นค่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหยิ้มหวานเลยครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ไกลคือเลยพวกไป
ยิ้มแบบเดียวมุดมุดครับกำลังจะมุด โอ้
กูสิหนีเขาเวียนต้องเผากูสิไปหาลูกกูก่อน กูได้ไปหาบักอะไรเลย
ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห
มาพ่อไปกินเบียร์แม่ จะพอกินข้าวกันเลยลูกไปจะพาไปวัด
เอาเบียร์มาจากไหนวะ
เบียร์จากการที่บอกว่าจะเล่านิทานให้ฟัง
จะเล่านิทาน
เรานิทานแลกเบียร์ตัวนี้
ไม่เล่าเลย
ยัง
อังคารนิทานสิ โอ้ยบาทนะโชคดีแน่ๆเลย
เอาไปจำไปจำ
เกิดมาปี 64 ได้ทองอ่ะ
มาปลาได้ทองแล้วมาปลาได้ทองได้แค่กระปุกก็ดีใจอ่ะ
ต้องมีตัวแทนนะ
โอ้ยดีใจจังเลยเนี่ยทองนะเนี่ยทองเนี่ยเก้าด้วย
ต้องมีตัวแทนนิทานก้อมต้องมีเกิดขึ้นนะ
นิทานกล่อมบ่ตี
เอาพอเอาจักเรื่องนี่เอา
เอาแบบตาร้อนหมอ <laughs> นิทานกล่อม
จะสอนว่าขี่เหรอ
ตาหลอนน่ะขับรถด้วยกันนะโอ้ไม่คิดว่าเขาจะลงอันนั้นเด้ เอามาส่องบางคนอัน <laughs> น้ำสีทองอีกบัดนะ
น้ำชา
น้ำชากินน้ำชาตอนเช้านะจ๊ะ
อากาศมันหนาว
ตื่นขึ้นมาอากาศหนาวสดชื่นมากเลย
เนี่ยร้านน้อยรอฟังนิทานก้อมอยู่เนี่ย
ผู้ใดอยากฟังนิทานก่อนของแม่น่ะเห็นว่าอยู่ตัวต่อตัวไม่ได้เล่าให้มันฟังเอง
ไปท่านผู้ชมผมจะพาไปฟังแม่จะเล่าแล้ว
ไม่ต้องไม่
แม่ไปเลยบอก
แม่กำลังจะเล่าครับท่านผู้ชมครับไปฟังเลย
แม่ยังไม่เล่า
เอา
เอาละเนี่ยบ้านเนี่ย เป็นวันแม่แห่งชาติแล้วเด้
เอา เอา
เราไปข้ามมาโตมาเท
วันหนึ่งแม่รักลูกมาก
เอา เอาฟังนะครับเริ่มนะครับนิทานก้อม
ตัวมาก็ดีใจหรอกเขาก็อยากจะมา
แกอยากมาแกกลัวโดนกัดแกไม่โดนกัด
แม่ก็ร้องไห้หาลูกลูกก็ไม่มาหาแม่
มาอยู่เลย
มันไม่ได้กัดหรอก
ก็คือคนถือโทรศัพท์นั่นแหละ
ให้มาอยู่ที่ 14 วัน
จบ จบครับ
จบค่ะ
จบครับนิทานก้อม <laughs> ก้อมมีลีครับ
อ๋อมันบอก
ก้อมโพดแบบเดียวโอ้ยเดี๋ยวไปฟังจากอีกท่านหนึ่งก่อนนะครับ
อันมือหนึ่งนานมันก็ว่า
แสดงว่าผมลำผิดใช่ไหม
รับผิดพี่
ที่บอกว่านิทานก้อมน่ะ ต้องเอานิทานยาว
ไปเอานิทานยาว
พ่อกันเราผีกองคอยเนาะ
เอาใหม่นะงั้นเอาใหม่เอานิทานยาว
ผีกองคอยองคอยอะที่ด่านซ้าย
ไอ้ผีแมงกอยก็ผีที่แมวนั่งขี้บ่
มันบอกแค่กับจองกองไม่เกี่ยว
เดี๋ยวจองกองไม่เขียวอ่ะจ้ะ
เสียสลามี
<laughs>
อีก
กับไอ้ต่อนั่งทำท่าขึ้นบนโต๊ะกันอีกเด้
กระต่ายบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้เกียร์ไปเสียดไปเสียดมา
ทำท่ากันไก่ต่อขึ้นบนโต๊ะกันแล้วทำท่ากันก็แล้ว
จำกล่องมีแก้ว
ทำยังไง
จองกองไม่เขียวจองกอง
ว่าไงจำกล่องมีแก้ว
ทำยังไงก็นึกไม่ออก โอ้อันตรายเลย
จะไปทำไปพี่ให้กินนะลูก
กินเบียร์เป็นลังนั่นแหละ
นี่คือกระบวนการในการที่ทำน้ำพริกนะครับผม
ฝากอะไรไปบอกแม่ปุ๋ยไหมว่าลูกคิดถึงเหรอ
มันยาก
เดี๋ยวจะเป็นการตำแล้ว
ฝากข้อความไปบอก
ขอหอมก่อนค่ะหอมยังไม่ได้คั่ว
นะ
อ๋อลืม
เห็นแน่นอนเลย
หอมเนี่ยครับหอมที่เตรียมไว้เนี่ยในถาดเนี่ย
ค่ะ คั่วก่อนค่ะ
นะพ่อแม่สองคนนะ
ต้องเอาไปคั่วก่อน คั่วให้มันหอมแล้วก็
ตำ
เอามาตำรวมกันนะครับ
ที่จริงก็แต่เมื่อคืนนี่แหมว่าก็พอบ่หลับบ่นอนหม
ไง ฮะ
อันนี้คือ
ไม่มี
น่าเวทนา
Spider Girl ครับ Spider Girl Spider Girl ประจำบ้าน
สายโลหิต
โอ้ยหนาวว่ะไปซื้อกันยาวดีกว่าวะ
มีการเขินอายนิดหน่อยครับมีการเขินอายยิ้มหวานหน่อย
มูกไหล
ยิ้มหวาน ตอนนี้ โอ้โห ไม่กล้ามองกล้องเลยครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้โห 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 อาบน้ำหรือยัง ยังเลย
ไอ้หนู
ยังเลย
ตั้งอกตั้ง
ไม่รู้อ่ะ
อะไรครับแม่อะไรนะ
บอกให้กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วจะไปยกโต๊ะแล้วก็ไอ้เจี๊ยบจะพาไปกรุงเทพ
เอาพอกินข้าวแล้วบ่
อีพอเราไปกินง่ายบอกให้กินเบียร์อยู่
เอา
ให้บักลากินบักลาไปยกแป๊บเดียว10 โต๊ะเอง แล้วไอ้
เอา
นั่นแม่จะไม่เอาเองหรอกไอ้ยังก็
บ่ ไปยกกวางก็ได้ยังมากินแจ่ว
เออไปเค ไปยกเลยพ่อลูกไปยกโต๊ะลูกหัวแก้วอยู่ ไปแม่
ยกโซ่ก็ต้องเอา เพื่อเอาคน
เพื่อนมาพูดว่าอยู่ไปแม่ เอาไว้ก้อนขยะน่ะ
ไปอีกแป๊บนึงหนูก็จะเดินทางแล้ว
ไปลูกจะไปกรุงเทพ
เดี๋ยวจะไม่มีคนช่วยเด้
จะค่อยมากวดมัดมือ
ผมไม่ได้เด็กคือกันนั่นเลย
ลูกจะไปธุระ
เก็บกวาดทางบ้าน
แล้วให้ตังแก้วรอลูกก่อน
สำหรับมื้อนี้ขอพักไว้ก่อนนะครับ
ไปเอาโต๊ะก้อนแล้วก็เดี๋ยวไอ้บอก
หยอกแม่ไว้นิดนึงเดี๋ยวผู้ดีมีภารกิจต้องไปยกโต๊ะอยู่วัดครับ เดี๋ยวจะกลับมา
เดี๋ยวบอกให้กันเดี๋ยวพา
เฮ็ด EP ต่อไปเป็นเมนูแจ่วเต็มๆเลยนะครับ
ไปเอาที่หลัง
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย